EP 136 โรงหนังร้อยศพ กลางเมืองเล็กๆ ที่เคยรุ่งเรืองในอดีต มีตึกโรงภาพยนตร์เก่า แห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ริมถนนใหญ่ ตึกสูงสามชั้น สีซีดลอกล่อน ป้ายเหล็กขึ้นสนิมที่ยังคงเห็นตัวอักษรเลือนๆว่า โรงหนังศรีสุวรรณรามากว่า 30 ปีก่อน มันคือสถานบันเทิงแห่งเดียวที่ผู้คนทั้งอำเภอเฝ้ารอคอย เสียงหัวเราะ เสียงโห่ร้อง เสียงปรบมือก้องกังวานไปทั่วอาคารทุกคืน จนกระทั่งคืนหนึ่งคืนที่ทุกอย่างกลายเป็นฝันร้าย คืนนั้นเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ภายในโรงภาพยนตร์ ผู้คนแน่นขนาดกว่า 200 ชีวิต แห่เข้ามาชมหนังดังต่างประเทศ แต่ประตูทางออกถูกล็อกจากด้านนอก ไม่มีใครหนีได้ทัน ไฟลุกโหม กลืนกินเก้าอี้ ผ้าม่าน และร่างผู้คนที่ร้องโหยหวนกลางควันไฟ เช้าวันต่อมา ซากศพถูกกองรวมกันตรงโถงทางเข้า เจ้าหน้าที่นับได้เกิน100ศพ แต่บางศพไหม้จนไม่เหลือเค้าโครง และมีศพหลายศพที่ไม่มีใครมาอ้างเป็นญาติ จากวันนั้นโรงหนังปิดตาย ทิ้งไว้เพียงโครงเหล็กดำไหม้ กลิ่นควันยังคละคลุ้งติดตามผนังที่ไม่เคยเลือนหาย เวลาผ่านไปกว่า2ทศวรรษ โรงหนังถูกปล่อยทิ้งร้าง แต่ชาวบ้านรอบๆ ต่างเล่าขานถึงสิ่งผิดปกติที่ยังวนเวียนอยู่ยามดึกๆ มีคนเห็นเงาผู้คนเดินเข้าออกโรงหนังเหมือนยังเปิดให้บริการ บางคนขับรถผ่าน ได้ยินเสียงเพลงเปิดหนังยุคเก่าแผ่วเบามาจากข้างใน เด็กแถวตลาดนัดเคยแอบปีนเข้าไปเล่น กลับวิ่งร้องไห้ออกมาทั้งกลุ่ม เล่าว่าเห็นเก้าอี้ในโรงหนังเต็มไปด้วยคน ทุกคนเงยหน้ามองตรงมาที่พวกเขา ว่ากันว่าศพที่ไม่ถูกทำพิธี ถูกทิ้งรวมกันไว้ใต้โรงหนังจนวิญญาณไม่ไปไหน ทุกคืนยังคงนั่งรอ รอหนังที่ไม่มีวันฉายต่อ ไม่นานมานี้มีนายทุนต่างถิ่นเข้ามาซื้อที่แปลงนั้น หวังจะรีโนเวทโรงหนังเป็นศูนย์การค้า กลุ่มคนงานเริ่มรื้อถอน แต่ไม่ถึง3วันก็ลาออกกันหมด คนงานเล่าว่า คืนหนึ่งตอนเฝ้าเวรได้ยินเสียงคนคุยกันแว่วๆในโรงหนัง เหมือนคนดูหนังเต็มโรง พอเดินเข้าไปใกล้ กลับพบว่าเก้าอี้ทั้งแถวยุบพังลงเอง เหมือนมีอะไรหนักๆนั่งทับอยู่ อีกคนเล่าว่า ระหว่างเจาะพื้นเจอกระดูกมนุษย์ปนถ่านดำฝังอยู่ใต้ปูน พวกเขารีบโยนทิ้ง แต่คืนนั้นทุกคนฝันตรงกัน เห็นชายหญิงเกิน100คน ยืนล้อมรอบ พูดพร้อมกันว่า พวกเรายังไม่ได้ออกไปไหน ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า เหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนั้นไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ แต่มีคนจงใจล็อกประตูจากด้านนอก เพราะโรงหนังถูกใช้เป็นที่ประชุมลับทางการเมือง และมีคนไม่ต้องการให้บางคนออกมา ผู้ตายหลายร้อยคนกลายเป็นเครื่องสังเวยความลับทางอำนาจ เมื่อเรื่องถูกปกปิด วิญญาณทั้งหมดจึงไม่เคยได้รับการปลดปล่อย ยังคงวนเวียนอยู่ในโรงหนังที่ปิดตาย ปัจจุบัน โรงหนังร้อยศพยังตั้งอยู่อย่างเงียบงัน ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ทุกคืนวันพระ ชาวบ้านได้ยินเสียงกลองเปิดหนังดังหลอดออกมาจากในตึก บางครั้งแสงไฟสลัวส่องหลอดหน้าต่างเหมือนจอหนังยังฉายอยู่ ผู้เฒ่าคนหนึ่งเคยเตือนว่า อย่าไปเหยียบที่นั่น เพราะเขายังนั่งรอดูหนังอยู่ทั้งร้อยชีวิต และเชื่อกันว่า หากใครเดินเข้าไปนั่งในโรงหนังตอนเที่ยงคืน จะพบเก้าอี้ทั้งโรงเต็มไปด้วยร่างไหม้เกรียม ที่ค่อยๆหันหน้ามามอง ก่อนที่ไฟในโรงจะดับวูบ และเสียงกรีดร้องจะดังขึ้นอีกครั้ง หลังจากข่าวลือแพร่สะพัดว่าคนงานที่เข้ามารีโนเวทเจอเรื่องสยองจนต้องลาออก เรื่องนี้ก็ยิ่งกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของคนหนุ่มสาวในอำเภอเล็กๆ แห่งนั้น คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่น 4 คน บอล เอ็มหนึ่งและแอน ตัดสินใจแอบเข้าไปพิสูจน์เรื่องราวด้วยตัวเอง พวกเขาฝ่าประตูเหล็กเก่าที่ถูกงัดจนโค้งงอเข้าไปด้านใน แสงไฟฉายส่องไปตามผนังดำไหม้ กลิ่นเหม็นสาบผสมควันเก่า ลอยฟุ้งเหมือนเพิ่งไหม้เมื่อไม่นานนี้ เฮ้ย มันยังเหม็นอยู่เลยว่ะ ทั้งที่ผ่านมาตั้งกี่ปีแล้ว บอลเอามือปิดจมูก พลางส่องไฟไปทั่ว เก้าอี้ในโรงแตกหักเป็นแถบ แต่บางแถวกลับตั้งเรียงราย เหมือนมีคนจัดไว้ใหม่ ราวกับยังมีใครนั่งรออยู่ ขณะทั้งหมดเดินลึกเข้าไป เสียงเพลงเปิดหนังยุคเก่า ก็ดังแผ่วออกมาจากลำโพงแตกๆ ทั้งที่ไม่มีไฟฟ้าใช้มาหลายสิบปี แอนหยุดนิ่ง ตัวสั่น พวกมึงได้ยินไหม เสียงปรบมือเบาๆ ดังขึ้นตามจังหวะเพลง เหมือนคนดูนับร้อยกำลังนั่งอยู่ในความมืด เอ็มเริ่มใจเสีย กูว่าออกไปเถอะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว แต่หนึ่งกลับเดินนำไปข้างหน้า ไหนๆก็มาแล้ว กูอยากเห็นให้เต็มตาว่ามันมีจริงไหม พวกเขาไปหยุดตรงหน้าจอผ้าใบขาดรุ่ย ทันใดนั้น ภาพเงาคนจำนวนมาก เริ่มปรากฏเป็นเงาดำๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ทีละคน เสียงกรอบแกรบเหมือนเนื้อไหม้ยังไม่ดับ ดังระงมไปทั่วโรง เงาทั้งหมดหันหน้ามามองพวกเขา ดวงตาเป็นโพรงดำ จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น เสียงกระซิบแผ่วดังรอบตัว ปล่อยพวกเราออกไป ออกไป ออกไป ทันใดนั้น เบาก้าวพลาด เหยียบพื้นจนแผ่นปูนยุบลง เผยให้เห็นกระดูกมนุษย์ที่ซ่อนอยู่เบื้องล่าง นับสิบกะโหลก ทุกกะโหลกดำไหม้เหมือนผ่านไฟเผา แอนกรีดร้องลั่น เอ็มดึงแขนเธอวิ่งหนี แต่ทุกก้าวกลับเหมือนยิ่งไกลออกไป ทางออกไม่ถึงสักที เหมือนถูกบิดให้วนเวียนอยู่ในโรงนั้น หนึ่งยังยืนจ้องพื้น เขาเห็นมือดำเกรียมโผล่ขึ้นมาจับข้อเท้าเขาแน่น เสียงแหบต่ำดังลอดขึ้นมาจากใต้พื้น อยู่กับพวกเรา อย่าทิ้งเรา เสียงไฟลุกพรึบดังขึ้นรอบด้าน ควันดำโหมเข้าใส่จนทุกคนสำลัก พวกเขาวิ่งสุดชีวิตไปยังทางออกที่เหมือนปิดตายมาตลอด แต่แล้วจู่ๆประตูเหล็กกลับเปิดออกเอง เสียงครืดดังสะท้อนราวกับมีใครปลดกลอนให้ เบา เอ็ม และแอน กระเสือกกระสนออกมาได้ แต่พอหันกลับไปดูหนึ่งกลับไม่ออกมาด้วย เงาร่างเขายังยืนอยู่กลางโรงหนังท่ามกลางผู้คนร้อยชีวิตที่โอบล้อม เสียงปรบมือดังสนั่นเหมือนหนังเพิ่งจบลง หลังจากวันนั้นไม่มีใครเจอหนึ่งอีกเลย ชื่อเขาถูกลบออกจากทะเบียนราชการอย่างไร้ร่องรอย เหมือนไม่เคยมีชีวิตอยู่จริง แต่ทุกคืนวันพระ คนขับรถผ่านโรงหนัง ยังคงได้ยินเสียงเพลงเปิดหนังดังออกมา พร้อมกับเสียงหัวเราะของวัยรุ่นผู้ชายอีกหนึ่งคน ที่เพิ่งเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงหนังร้อยศพ หลังเหตุการณ์คืนนั้นบอล เอ็ม และแอน กลายเป็นคนเงียบขรึม ไม่เคยพูดถึงโรงหนังอีก แต่ความสูญเสียของหนึ่งกลับทิ้งรอยแผลลึกที่ไม่มีวันลบหาย แม่ของหนึ่งไม่เคยเชื่อว่าลูกชายหายไปเอง เธอเดินไปแจ้งตำรวจ แต่คดีไม่คืบหน้า เอกสารหาย ไม่มีบันทึกใด ๆ ว่าหนึ่งเคยมีอยู่จริง เหมือนเขาไม่เคยเกิด แม่ร่ำไห้ทุกคืน กระทั่งเริ่มทำพิธีตามความเชื่อเก่าแก่ หวังติดต่อดวงวิญญาณลูกชาย คืนเดือนมืด ครูบาแก่ในหมู่บ้าน มานั่งกลางลานบ้าน จุดเทียน เรียงเป็นวง และตั้งกระดูกไก่กลางพิธี เสียงสวดแผ่วต่ำก้องไปทั่ว ราวกับลมทั้งป่าหยุดนิ่ง เทียนเล่มหนึ่งดับวีบเองทันที ก่อนเสียงชายหนุ่มแหบพร่าดังขึ้นจากในความมืด แม่ อย่ามาตามผมเลย ผมออกไปไม่ได้ เสียงนั้นคือเสียงของหนึ่ง ลูกชายที่หายไป แม่ทรุดตัวร้องไห้ ลูกอยู่ไหน เงานับร้อยโผล่ขึ้นรอบบ้านกะโหลกดำไหม้กายเกรียมติดเขม่า ทุกตาคือโพรงว่างเปล่า แต่มีดวงวิญญาณของหนึ่ง ยืนแทรกอยู่ในหมู่พวกมัน เขามองแม่น้ำตาไหล แต่เบื้องหลังคือโรงหนังที่มืดมิด แสงไฟฉายกระพริบติดดับ เหมือนยังฉายหนังอยู่ ครูบาพูดเสียงแข็ง ดวงวิญญาณเด็กนี่ถูกกักไว้ โรงหนังนั้นคือเรือนจำของผู้ตายทั้งร้อย พลังอาฆาตแรงจนฉุดผู้ที่ก้าวเข้าไป ไม่ให้กลับออกมาอีก แม่หน้าซีดเผือด แล้วลูกข้าล่ะ จะช่วยได้ไหม ครูบาส่ายหน้า ใครก็ตามที่ถูกนับจำนวนเข้าไปแล้ว ไม่มีวันหลุดพ้น มันต้องครบจำนวน100เสมอ แต่แม่ไม่ยอมแพ้ เธอถือรูปถ่ายลูกชาย เดินเข้าไปยังโรงหนังตอนเที่ยงคืน ภายในเงียบสนิท แต่เก้าอี้ทั้งแถวยกตัวขึ้นทีละตัว เหมือนกำลังเชื้อเชิญเธอนั่ง จอหนังตรงหน้ากระพริบขึ้นทันที ปรากฏภาพของหนึ่งนั่งอยู่แถวกลาง เขาหันมามองตรงๆ น้ำตาอาบแก้ม แม่ออกไปเถอะ อย่าอยู่กับผม เสียงผู้คนร้อยชีวิต ตะโกนก้องทั้งโรง ครบแล้ว100ศพ อย่าให้เกินกว่านี้ แม่กรีดร้อง โยนรูปถ่ายลงไปกลางโรงหนัง เสียงไฟลุกโหมทันที กลิ่นไหม้เกรียมพุ่งออกมาเป็นลมร้อน ประทะใบหน้าเธอ วิ่งออกมาได้ แต่หลังจากวันนั้น ใครผ่านโรงหนังศรีสุวรรณรามา มักเห็นหญิงชรานั่งอยู่บันไดหน้าตึก กอดรูปถ่ายลูกชายเงียบๆ เธอเฝ้ารอ รอวันที่ลูกชายจะได้ออกมา แล้วว่ากันว่า ทุกคืนฝนตกจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สอดประสานไปกับเสียงปรบมือจากในโรงหนัง เหมือนการฉายหนังยังไม่เคยจบ เรื่องของโรงหนังศรีสุวรรณรามา เริ่มกลายเป็นตำนานเล่าขานไปทั้งอำเภอ ข่าวลือว่ามีคนหายไปอย่างหนึ่ง และหญิงชราผู้เฝ้าหน้าตึก กลายเป็นแรงกดดันให้นายทุนเจ้าของที่ดิน เร่งรีบหาทางรื้อถอนตึกให้ได้ ไม่สนใจคำเตือนใดๆ วันหนึ่ง รถแบ็คโฮขนาดใหญ่ถูกขับเข้ามาหน้าตึก คนงานนับสิบ ถือพระห้อยคอ เดินไปทำงานด้วยสีหน้าไม่มั่นใจ เมื่อแบ็คโฮเหวี่ยงแขนเหล็กฟาดกำแพงครั้งแรก เสียง ครืน ดังสะเทือนทั้งอำเภอ เหมือนมีคนโวยวายจากข้างใน ทันใดนั้น ลมพัดแรงเป็นพิเศษ กลิ่นควันไฟโบราณลอยออกมา คนงานหลายคนล้มลงกับพื้น หัวใจเต้นแรงผิดปกติ ร้องว่าได้ยินเสียงคนกรีดร้อง หัวหน้าคนงานตะโกนทำต่ออย่าหยุด แต่เมื่อแขนเหล็กฟาดสามครั้งที่สอง กระจกทุกบานในโรงหนัง แตกพืดผอมกัน เสียงดังราวกับปรบมือหลายร้อยคู่ดังก้องสะท้อน ชาวบ้านที่แอบมาดูต่างพากันผงะ เพราะเห็นเงาคนเป็นร้อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้เก่า เงาเหล่านั้นเดินเรียงแถวออกจากโรงหนัง บางร่างไม่เกรียม บางร่างไร้หน้า บางร่างหายไปครึ่งตัว ทุกเงาเดินวนล้อมรถแบ็คโฮ คนขับกรีดร้องสุดเสียงก่อนดับเครื่องทันที แล้วหมดสติไปกลางอากาศ เสียงประตูเหล็กโรงหนังปิดปัง เง ทั้งที่ถูกงัดจนโค้งงอมาก่อนหน้า คืนนั้น ครูบาชราผู้เคยเตือนทุกคนถูกตามตัวมาที่เกิดเหตุ เขานั่งนิ่งแล้วกล่าวเสียงเย็นว่า โรงหนังนี่ไม่ใช่แค่ตึก แต่มันถูกสร้างเป็นที่กักขังวิญญาณมาตั้งแต่แรก เหตุไฟไหม้ในอดีตไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่คือการบูชายัญ เพื่อตรึงวิญญาณคนทั้งร้อยให้อยู่ในนี้ ทุกคนชะงักงัน รู้สึกเลือดในกายเย็นเฉียบ ครูบามองไปที่หญิงชรา ซึ่งยังนั่งกอดรูปถ่ายลูกชายอยู่หน้าตึก เขาพูดต่อ ใครก็ตามที่ถูกนับครบจำนวน จะไม่สามารถออกมาได้อีก เว้นเสียแต่จะมีคนยอมอยู่แทน หญิงชรายิ้มทั้งน้ำตา เธอลุกขึ้น ถือรูปถ่ายลูกชาย เดินเข้าไปในโรงหนังเงียบๆ ชาวบ้านพยายามห้าม แต่เธอส่ายหน้าเบาๆ แม่อยู่แทนเอง ออกมาเถอะลูก เมื่อประตูปิดลง แสงไฟสลัวฉายออกมาจากในโรงหนังอีกครั้ง ภาพเงาหนึ่งวิ่งออกมาจากตึก เขาล้มลงตรงหน้าชาวบ้าน แต่แทนที่จะเป็นร่างเป็นๆ เขากลับเป็นเพียงเงาร่างโปร่งใส ก่อนจะสลายหายไปกับสายลม ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มและเสียงแม่ที่ดังอยู่ในหูทุกคน หลังคืนนั้นไม่มีใครแตะต้องโรงหนังอีกเลย นายทุนยอมทิ้งที่ดิน ชาวบ้านก่อกำแพงปิดตึกไว้เหมือนสุสาน ทุกคืนวันพระยังมีเสียงปรบมือดังลอดออกมาจากในกำแพง เหมือนคนดูนับร้อยยังนั่งอยู่ตรงนั้น และมีคนสาบานได้ว่า เห็นหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่เก้าอี้แถวกลาง ยิ้มบางๆ มองจอหนังที่ไม่มีวันฉาย พร้อมกับวิญญาณร้อยศพที่อยู่เป็นเพื่อนเธอตลอดกาล เรื่องนี้ปิดตำนานโรงหนังร้อยศพ แต่ยังคงทิ้งคำถามไว้ว่า ถ้าคืนหนึ่งประตูถูกเปิดอีกครั้ง วิญญาณเหล่านั้นจะยังคงนั่งอยู่ หรือพวกมันจะเดินออกมา